สวัสดีครับจารย์เอ่อผมโปโยนะฮะเช็คชื่อให้ผมด้วยนะครับ อ่าไปทำธุระเรียบร้อยเดี๋ยวจารย์จะเริ่มสอนแล้วโอเคครับอ๋อสอนอะไรไม่รู้กูดูดฝุ่นก่อนแล้วหิวว่ะซอยผักทำกับข้าวแป๊บ อือหือเฮ้ยพออิ่มก็เริ่มง่วง ขี้ไปเรียนไปเนาะ นายโปโย นายโปโยอยู่ไหม ครับจารย์ว่าจะ เอาว่านะฮะตอบคำถามข้อเมื่อกี้สิข้ออะไรนะครับ
อ่าสวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับครูแบงค์นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์นะครับของมัธยมศึกษาชั้นปีที่สองเนาะเป็นยังไงบ้างได้ทำกันบ้านหรือเปล่าเอ่ยเนาะก็อย่าลืมกลับไปทำกันบ้านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ยังวนเวียนอยู่กันกับเรื่องของการ คูณนะครับผมพหุนามในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยขอทบทวนนิดนึงนะครับผมในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนเรื่องของการคูณเอกนามแล้วก็เอกนามไปนะครับผมแล้วก็เรื่องการคูณเอกนามกับพหุนามไปเนาะอ่ะวันนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันบ้านกันอย่างจริงๆแล้วนะครับผมอ่ะในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าครูแบงก์ก็มาช่วยทำกันบ้าน นะครับผมอ่ะตัวนี้สังเกตได้ว่ามันจะเป็นอันนี้เป็นพหุนามใช่ไหมเพราะว่ามันมีเอกนามหลายตัวอยู่ด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีเอกนามอยู่อีกตัวหนึ่งเนาะ step แรกไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับผมก็คือการคูณ เนี่ยการคูณเนี่ยคูณในพวกเนี้ย นะครับผมคูณ สองเอ็กซ์ เนี่ยเข้าไปในทุกๆตัวเลยนะครับผมมันก็จะได้เป็นอะไรบ้าง เจ็ดเอ็กซ์ กำลังสองใช่ไหมก็จะกลายเป็น เจ็ดเอ็กซ์ กำลังสองคูณอยู่กับอะไรคูณอยู่กับ สอง เอ็กซ์ นะครับผมคูณอยู่กับ สองเอ็กซ์ ปวดตาจังเลยถอดแว่นดีกว่านะครับผมอ่ะคูณอยู่กับ สองเอ็กซ์ ใช่ไหมอ่ะแล้ว สองเอ็กซ์ คูณกับอีกอะไรอีก สองเอ็กซ์ ก็คูณอยู่กับสองตัวตรงกลางนะครับผมก็คือ สองเอ็กซ์ คูณอยู่กับอะไรเอ่ยคูณอยู่กับ สองเอ็กซ์ นั่นเองตัวคูณในที่นี้ครูแบงค์ใช้เป็นเครื่องหมายจุดนะครับผมเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่เกิดความสับสนระหว่างตัว x ด้วยกันนะครับผมแล้วก็เอ่อ สองเอ็กซ์ นะครับผม สองเอ็กซ์ คูณอยู่กับอะไร สองเอ็กซ์ คูณอยู่กับ ตึงตึงตึงลบเจ็ดนั่นเองนะครับผมอ่ะลบเจ็ดปึ๊บ อ่ะอันนี้จริงๆต้องเป็นลบลบ สองเอ็กซ์ นะครับผมเมื่อกี้ครูแบงค์เขียนตกไปนิดนึงเนาะ นะครับผมอ่ะพอถึงจุดจุดนี้แล้วก็เริ่มทำการคำนวณกันนะครับ อ่ะนะครับผมอันนี้ก็อยู่ใน part ของการคำนวณนะครับผมอ่ะเมื่อเมื่ออันนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาเท่ากับนะครับผมเท่ากับดู อ่ะอันนี้เจ็ดใช่ไหมเจ็ดก็คูณอยู่กับสอง เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ใช่ไหมครับเจ็ดคูณสองได้สิบสี่เสร็จแล้วทีนี้อันนี้เนี่ยเลขสัมประสิทธิ์ของเขาเนี่ยของ สอง เอ็กซ์ เนี่ยนะเห็นว่า x ตัวนี้ไม่มีเลขสัมประสิทธิ์เอ้ยไม่มีเลขชี้กำลังอยู่ไม่ใช่เลขสัมประสิทธิ์นะครับไม่มีเลขชี้กำลังอยู่ถ้าเกิดเขาไม่ได้เขียนอย่างเงี้ยให้เรามโนไปเลยว่าอันนี้มันคือหนึ่งนะครับผมเห็นว่าอันนี้ก็ฐาน x อันนี้ก็ฐาน x ใช่ไหมครับอ่ะฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะกลายเป็นสองบวกหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยกลายเป็น x กำลังสามนั่นเองนะครับผมอ่ะ x กำลังสามต่อไปคูณอยู่อันนี้วงเล็บวงเล็บนี้เสร็จแล้วนะพอมาอีกอันนี้ก็อีกวงเล็บหนึ่งเนาะสองคูณกับลบสองได้อะไรได้ลบสี่นะครับผมสองคูณสองเป็นสี่อันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวผลลัพธ์ที่เราได้มาคือต้องเป็นลบนะครับผมอ่ะสังเกตว่าอันนี้ก็เหมือนเหมือนกันกับเคสเคสที่แล้วเลยนะครับเหมือนกันเลยไม่ได้เขียนเลขชี้กำลังไว้เลขชี้กำลังเขาก็คือเลขหนึ่งไม่ได้เขียนเลขชี้กำลังไว้เลขชี้กำลังเขาก็คือเลขหนึ่งฐาน x กับฐาน x เหมือนกันนะครับฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไปบวกกันนะครับผมก็จะได้เป็นอะไรก็จะได้เป็นลบสี่ x กำลังสองนั่นเองอ่ะวงเล็บต่อวงเล็บนี้ก็เสร็จแล้วอ่ะอีกวงเล็บหนึ่งนะครับผมอีกวงเล็บหนึ่งอ่ะสองคูณกับลบเจ็ดได้อะไรได้ลบสิบสี่นะครับผมอันนี้ x ไม่มีตัวคูณเราก็เขียน x ตัวเปล่ามาเลยเนาะอ่ะเรามาจัดเรียงหน้าให้สวยก็ถอดวงเล็บออกนะครับผมก็จะกลายเป็นสิบสี่ x กำลังสามลบสี่ x กำลังสองลบอีกสิบสี่ x นะครับผมสำหรับคนที่ชำนาญแล้วรู้สึกว่าเก่งเก่งแล้วอย่างนี้นะครับผมบรรทัดนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำก็ได้นะครับผมนี่บรรทัดนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำก็ได้เราสามารถบวกลบแล้วเราเปิดวงเล็บได้ได้เลยนะครับผมบวกลบแล้วก็เปิดวงเล็บได้เลยมันก็จะกระโดดข้ามมาเป็นนี่เป็นบรรทัดนี้นะครับผมมันก็จะกระโดดข้ามมาเป็นบรรทัดนี้เลยบรรทัดนี้ที่ครูไฮไลท์สีเหลืองๆไว้เนี่ยมันจะไม่มีนะครับผมอ่ะเราไปดูอีกข้อหนึ่งดีกว่าการบ้านอีกข้อกันหนึ่งอ่ะนะครับผมอ่ะโอ้อันนี้ก็จะยาวนิดนึงเนาะสังเกตไหมว่ามันก็จะยังอยู่ในหน้าตาอันเดิมเลยก็คือของการที่เป็นพหุนามตัวนี้นะครับผมคูณอยู่กับเอกนามวิธีไม่ยากนะครับผมเราก็คูณนะครับผมคูณเนี่ยไอตัวด้านหลังเนี่ยคูณเอกนามตัวเนี้ยเข้าไปในทุกๆตัวเลยนะครับผมเข้าไปในทุกๆตัวเลยเนื่องจากตัวนี้มันยาวเดี๋ยวฝั่งนี้ครูแบงค์จะเขียนไม่พอครูแบงค์ขออนุญาตลงมาเขียนด้านล่างนะครับผมอ่าเอาเท่ากับลงมาเขียนด้านล่างเนาะอ่านะครับอ่าสาม สาม a คูณอยู่กับลบ a กำลังสี่เพราะฉะนั้นวงเล็บนี้นะครับผมก็จะได้เป็นสาม a คูณอยู่กับลบสี่ a ไม่ใช่ สี่ เอ โอ้โห ไปเรื่อยจริงๆนะครับผมลบกับ a กำลังสี่ไม่ใช่ สี่ เอ ลบลบ a กำลังสี่นะครับผมอ่ะหมดไปอีกวงเล็บหนึ่งอ่ะวงเล็บที่สองนะครับ วงเล็บที่สอง สาม เอ เนี่ยคูณอยู่กับบวกเท่าไหร่เอ่ยบวก สาม เอ กำลังสามก็เขียนไปเลยตรงๆนะครับผม สาม เอ คูณอยู่กับ สาม เอ กำลังสามถ้าเกิดมันเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่วงเล็บคั่นนะครับผมเราสามารถเขียนไปได้เลยที่ครูใส่วงเล็บคั่นก็เพื่อว่ากันความสับสนของพวกเราเวลาเราเจอเครื่องหมายลบนะครับผม อ่ะสาม สาม เอ คูณอยู่กับลบ สอง เอ กำลังสองอันนี้ก็เขียนไปเหมือนเดิมนะครับผม สาม เอ คูณอยู่กับ คูณนะครับตัวคูณจุดใหญ่ๆเนี่ยคูณกับวงเล็บลบเท่าไหร่เอ่ยลบ สอง เอ กำลังสองนั่นเองนะครับผมอ่ะปึ๊บ อ่ะแล้วก็ สาม เอ นะครับผมคูณอยู่กับ a สาม เอ คูณอยู่กับ a ปึ๊บอ่ะนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วอันนี้ครูแบงค์จะลองทำแบบไม่มีเอ่อเท่ากับที่สองดูเนาะเหมือนไอ้ข้อที่แล้วข้อที่แล้วมีสามเท่ากับใช่ไหมอันนี้ครูแบงค์ลองทำแบบเปิดวงเล็บไปเลยนะครับผมอ่ะ สาม สามคูณอยู่กับอะไรตัวเลขข้างหน้ามีไหมถ้าไม่มีให้เราจินตนาการไปเลยนะครับว่าถ้าสมมติว่ามันไม่มีเนี่ยเลขสัมประสิทธิ์ของเขาเนี่ยก็คือเลขหนึ่งแต่แค่เขาไม่นิยมเขียนกันเท่านั้นเองนะครับผมสามคูณลบหนึ่งได้อะไรเอ่ยได้ลบสามนะครับผม อ่าได้ลบสามอันนี้ a กับ a ฐานเหมือนกันนะครับผมคูณกันนำเลขชี้กำลังไปทำอะไรเอ่ยไปบวกกันนะครับผมนี่เลขชี้กำลังตัวที่ a เนี่ยไม่ได้เขียนไว้ก็คือหนึ่งนะครับผมหนึ่งบวกสี่เนี่ยก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งบวกสี่ก็กลายเป็นห้านะครับผมอ่ะเสร็จไปแล้ววงเล็บหนึ่งวงเล็บต่อมาอ่ะครูแบงค์ขออนุญาตเขียนตัวสัมประสิทธิ์ไว้รอเลยนะครับผมเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า สาม เอ เนี่ยมันต้องคูณกันในทุกๆตัวนะครับผมและซึ่ง a เนี่ยมันมีเลขชี้กำลังก็คือหนึ่งนะครับผมสำหรับบางคนอาจจะไม่เขียนก็ได้นะครับผมบางคนอาจรู้อยู่แล้วก็ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมอ่ะต่อมา สาม เอ คูณอยู่กับ สาม เอ กำลังสามอ่ะสามคูณสามเป็นเท่าไหร่สามคูณสามเป็นเก้านะครับผมเก้าเป็นจำนวนเต็มบวกก็ใส่บวกคั่นเอาไว้นะครับผม a a ตัวนี้นะครับผมอ่ะ ฐานเหมือนกันเห็นว่าฐาน a กับฐาน a เหมือนกันฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไป บวกกันนะครับผมนำเลขชี้กำลังไปบวกกันก็ได้เป็น เก้า เอ อะไรเอ่ย เก้า เอ กำลัง สี่นะครับผมอ่ะต่อมา สาม เอ คูณอยู่กับลบ สอง เอ กำลังสองเนาะอ่ะสามคูณสองเป็นอะไรเป็น หกใช่ไหมครับสามคูณสองเป็นหกแต่ว่า อันนี้เป็นลบ อันนี้เป็นบวกนะครับผมผลลัพธ์ที่ได้มาก็ต้องเป็นลบแน่นอนสามคูณสองเป็นหกอ่าใส่ลบหกไว้เลย นะครับผมอ่าแล้วก็ใส่ a รอไว้เพราะว่าเราจะเอา a คูณกันนะครับผมฐานเหมือนกันเห็นไหมว่าฐาน a กับฐาน a เหมือนกัน ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไปบวกกันนะครับผมก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกสองก็กลายเป็น หก a กำลังสามนั่นเองต่อมานะครับอ่าต่อมา เพราะว่าอันนี้ก็ สาม a นะครับผมคูณอยู่กับ a a เดียวอันนี้ a ตัวนี้มีเลขชี้กำลังก็คือหนึ่งนะครับผมอ่ะสามไม่มีเลขสัมประสิทธิ์คูณอยู่ด้วยใช่ไหมอันนี้เลขสัมประสิทธิ์ของ a ตัวหลังเนี่ยมันจะเท่ากับหนึ่งเสมอถ้าเกิดเขาไม่ได้เขียนเนาะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้เขียนอะไรเลยเพราะฉะนั้นสามคูณหนึ่งก็ได้เป็นสาม สามเป็นที่เราผลลัพธ์ได้มาเป็นจำนวนเต็มบวกแล้วก็ใส่บวกไว้ข้างหน้านะครับผมแล้วก็เขียน a รอไว้เนาะ ต่อมาก็เป็นนี่หนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็นเท่าไหร่ หนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็น สองนั่นเองนะครับผมเห็นไหมว่าถ้าเกิดเรามีความชำนาญแล้วเนี่ยเราเขียนแค่สองบรรทัดเท่านั้นเองนะครับผมเนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วนะครับผมอ่ะ เพราะฉะนั้นกลับไปทำการบ้านเองนะครับผมการบ้านมีทั้งหมดห้าข้อครูแบงค์ช่วยมาแล้วนะครับผมทั้งหมดสองข้อไปทำเองอีกสามข้อคิดว่าไม่น่ายากนะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงค์ก็ลาไปก่อนนะครับผมใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักไลน์ถามครูแบงค์ได้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย